อ่ะกราบสวัสดีนะครับผมนี่อยู่บ้านกัลยาศิลป์นี้แล้วนะครับวันนี้ก็อยู่กับหลวงปู่ศิลาเช่นเคยเช่นเคยนะลูกพี่นะมาต่อจากคราวที่แล้วนะครับเดี๋ยวจะมาแกะเอ่อซีนเดิมให้หมดเลยนะฮะอันไหนที่ยังไม่ออกก็แกะโลดนะลูกพี่นะยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้น้องทีนะครับผมพอจะถ่ายคลิปฝนตั้งเขาอีกแล้วตอนแรกแดดเปรี้ยงเลยพอผมไปกินข้าวกลับมาจะถ่ายคลิปเอาอีกอะฝนจะตกอีกอะ ช่วงนี้ฝนตกบ่อยแท้มาดูพี่อะมาไปกันทีละองค์สององค์นะครับอันนี้คือของเข้ามาใหม่นะครับผมสำหรับพระพุทธเจ้าสิบชาติเนื้อนวยาแดงนะครับสวยปิ๊งเลยเดี๋ยวเอาให้ดูอันนี้ไม่ได้ซีนมาอยู่ละนี่โอ้โหงามมากนี่นี่นะครับของแท้รายละเอียดคมชัดนะครับผมชัดยันเล็บเท้าอ่ะนะลูกพี่ถ้าลองไปส่องดูเห็นไหมอันนี้คือส่องให้ไกลๆยังเห็นเลยว่ามีเล็บเท้านะพี่นะเออของแท้ละเอียดสวยจะตายนะครับนี่ชึบด้านหลังก็มีติดลุ้งนะเป็นนวะนะครับผมก็เลยมีติดลุ้งหน่อยๆนะนี่โค้ดนวะจะต่อตัวนี้นะเลขสามหกหนึ่งเลขสวยนะเลขสวยถ้าจำไม่ผิดนะเลขสวยนะนี่ตำหนิของแท้มีครบหมดนะครับผมนะแล้วก็เป็นนวะยาแดงนะครับก็สวยงามรายการนี้เปิดไว้ที่หมื่นนิดๆนะลูกพี่หมื่นนิดๆนะอ่ะถ้าใครสนใจก็ทักมาได้เลยนะนี่เพิ่งมาอ่ะมาลุยกับที่เราเป็นซีนเดิมเดี๋ยวนะแล้วก็ไม่ได้บอกราคาไว้นะครับผมอ่ะลุยที่องคตก่อนแล้วกันอ่ะองคตฮึบองคตอันนี้เนื้ออะไรเหมือนเนื้อสัตตะเลยครับพี่โอ้จมูกสวยนะเออจมูกสวยนี่คือซีเคร็ตนะลูกพี่ <laughs> ปกติจมูกจะยุบแล้วเนี่ยองค์นี้จมูกสวยนะครับ อืม ปกติจมูกยุบจริง อ่ะ แสดงว่า โอเค ได้จมูกสวยนะครับ หนึ่งองค์ เลขสามศูนย์สามนะครับ เลขสามศูนย์สาม เลขหามด้วย นี่ ด้านหลังเป็นพญาองคตนะครับผม มีตอกโค้ดตรงนี้ อ่า เอา เอาพันสี่ลูกพี่ สวยงามเลย ปิ๊งปิ๊งเลย สวยปิ๊ง เลขสวยปิ๊ง จมูกสวยปิ๊งนะครับ นานๆทีจะหาเจอทีนะ จมูกสวยนี่ เอาไป อ่ะ นี่แกะให้ดูเลย อันนี้ เดี๋ยวแกะ เอ่อกฐินหกห้านะครับผม เป็นเนื้อ เอ่อ เขาเรียกว่า ชุบ ยี่สิบสี่ เค นะครับ อืม มาแกะให้ดูว่า จะได้เลขอะไร ฮึบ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  นี่นะ โชะ เลขโค้ด หกสี่หนึ่งแปดครับผม อืม จมูกสวยงามครับผม นี่ เป็นเนื้อทองแดงชุบ ยี่สิบสี่ เค นะครับผม อ่ะ อันนี้บล็อกธรรมดานะผม นะ ถ้าบล็อกทองคำจะเป็นแบบเส้น จีวรตรงนี้จะเป็นเส้นตรงอ่ะ เขาเรียกว่าอะไร เส้น เส้น เขาเรียกอะไร เส้น เส้น เส้นเสี้ยนอ่ะ จะเป็นเส้นตรงๆเนาะ อันนี้เป็นบล็อกธรรมดานะครับ โชะ อ่ะ เปิดเลย เอาแบบไวๆ ตอนนี้มีอยู่สององค์นะลูกพี่นะ เอาองค์ละ พันเจ็ดร้อย นะพี่ ไหนวะ อีกองค์ไปไหนองค์ขายไปแล้วเหรอ อืม เอา เอาแบบไวๆนะลูกพี่ พันเจ็ด ส่วนอันนี้ จมูกแตะเอาพันสี่ลูกพี่ นี่ จมูกแตะนิดนึง อันนี้เป็นทองแดงรมดำนะครับผม โอ เลขหกศูนย์สามสี่ องค์นี้ก็ดำเข้มสวยปกติเลย โอ้ เพิ่งเห็น เพิ่งเห็น นี่ เขา เอ่อ ตัดขยื่นนี่ เดี๋ยว ถ้าเป็นอดีตเนี่ยอาจจะเก๊แล้วนะเนี่ย อืม นี่ เพิ่งเห็นว่าเขาตัดขยื่นนี่ เห็นป่ะลูกพี่มันแล้วแต่เลย เครื่องมันตัดมาแบบวางตำแหน่งมันเด้งเห็นไหม มันตัดขยื่นได้นะลูกพี่ <laughs> ดู เห็นไหม มันก็เลยเหลือปีกทางขวาทางนี้เยอะหน่อย แต่ว่าเขาตัดไอ้ตรงนี้ ตรงนี้หูก็เลยหายแหว่งไปเลย โอ้ อันนี้องค์นี้เข้า เข้าเนื้อละ นี่ เห็นไหม ตัดขยื่นนี่ ตรงนี้ เออ นี่ นี่ถ้าไม่สังเกตนะ คือไม่ได้สังเกตเลยจริง อันนี้ปกตินะครับผม ลืม โอ้โห เกือบขายราคาแบบไอ้นี่ฮะ อันนี้ขาดทุนแน่นอนองค์นี้ เอาไปพัน ทวนเลยเอา เรียบร้อย เอาพันถ้วน นะครับ เพิ่งเห็นนะเนี่ย เพิ่งเห็นเลยจริง ดีนะไม่ขายให้ใครไปก่อน อ่ะ เอาไป นี่เลย เอ่อ พิทักษ์ไทยนะครับผม นวะ นวะ อือ พิทักษ์ไทย นวะ ไหนดูซิ เลขโค้ดอะไร เห็นว่ามัน มันตัดขยื่นได้นะลูกพี่นะ แล้วก็ ไม่ใช่ว่าเป็นของเก๊นะ มันตัด มันตัดแหว่งเฉยๆ นี่เนื้อนวะนะผม ตรงนี้ อืม จมูกก็ดูโอเคนะ แต่ว่ามี เขาเรียกว่าจมูกเปิดหน่อย ผิวเปิดนะ เห็นไหม แต่ก็ธรรมดานะลูกพี่ ธรรมดาคืออะไร นี่ ซีเดิมนี่ นี่ แกะซีเดิมให้ดูนะนี่ เพราะฉะนั้นมันไม่ได้เป็นจากผมไง หกศูนย์ห้า นะครับ เลขโค้ด หกศูนย์ห้า ไม่ได้เกิดจากผมทำ นึกออกปะ เออ มันเป็นอยู่แล้ว ให้ผมทำจังไหน อันนี้เอานวะเอาพันหกลูกพี่ ไป แบบสับๆ แบบสับๆ กระชับจับไว โชะโชะ นะครับ เอาพันหก อ่ะ อันนี้ทองแดง อึ๊บ ทองแดงรุ้ง อ่ะ ทองแดงรุ้ง โอ้โห รุ้งสวย ไหนดูกัน โอ้โห รุ้งสวย จมูกเต็มนะครับ จมูกเต็ม รุ้งสวย กิ๊บเลย ออกม่วงม่วงแดงแดงเขียวเขียวนะพี่นะ ม่วงแดงเขียวนี่ อือหือ อือหือ สวย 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 นะครับ เอ่อ เลขโค้ด หนึ่งสามหนึ่งเก้า นะผม หนึ่งสามหนึ่งเก้า อันนี้เอาพันสี่ร้อยลูกพี่ นะ ถ้ารับยกคู่ เดี๋ยวลดให้ เดี๋ยวว่ากัน เดี๋ยวเอาไป เอาไป เอาไปแยกเดี่ยวไปก่อน พันสี่ ไป โอ้ แกะเพลินอยู่นะ อ๋อ มี อันนี้เป็นเนื้อเบญจ โลหะนะครับ สำหรับเสมาจุฬามณีนะครับผม เอา เดี๋ยว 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 ขอดูความสวยก่อนนะ ตรวจทานก่อน จะได้ตั้งราคาถูกนะครับ ถ้ามีตำหนิจะได้เอาไปเบาๆนะครับ อืม เสมาจุฬามณี เสมาจุฬามณี ออกที่ธรรมอุทยานนะครับผม นี่ เส้นเสี้ยนนะครับ หนึ่งสองสี่เก้า นะ องค์นี้ เลขโค้ด หนึ่งสองสี่เก้า ออกปีหกหก โอเค เสมาจุฬามณี องค์นี้เอาพัน เอาพันห้า เอา อืม เอาพันห้าไป พันห้า เออ อ่านี่ปิดตาเหนือดวงอยากรู้เหมือนกันว่าเนื้ออะไร ดวน แกะโลด อยากรู้ว่า เนื้ออะไร ทุกองค์นี่ผมแกะให้ดูสดๆเลยนะลูกพี่ ฮึบ เหมือนจะเป็นเนื้อผงจินดามณีหรือเปล่า คือปกติอะเขาจะมีเขียน เอ่อ แปะเลขโค้ด เอ้ย เขาเรียกว่าใบรายการเอาไว้ แต่ว่าเนี้ยมันเหมือนมัน เขาทำไอ้สติกเกอร์นั้นหายไป นะ เออ เหมือนผง จินดามณีนะลูกพี่นะ เหมือนผงจินดามณี โอ้โห ไม่ชัวร์เลยว่ะ เพราะว่ามันสีออกจะน้ำตาลแบบนี้ ถ้าเป็นผง เอ่อ ปิดตารวยไม่ยั้ง น่าจะไม่ใช่แบบนี้หรือเปล่า สองหกสี่สอง นะครับ อืม ใครรู้ก็บอกด้วย <laughs> แต่หนู หนูให้ไปทาง อืมหืม พูดยากแฮะ ให้ไปทาง เหมือนปิดตารวยไม่ยั้งเหมือนกันนะ เออ เอา เอาราคาไป เอาไปพันสองร้อยแล้วกัน ถ้าเป็นปิดผงปิดตาจินดามณีอยู่ประมาณพันห้าพันหก ถ้าปิดตารวยไม่ยั้งอยู่ประมาณ พันสอง หนูขายพัน พันสองแล้วกัน เอาไป อันนี้หนูบอกตรงนะ หนูไม่ชัวร์ เพราะว่า หนูก็ไม่ค่อยได้ถนัดเล่นเท่าไหร่นะครับ เอาไป ปกติจะมีใบรายการไง แต่นี้ไม่มีก็ ก็ตามนั้นนะแล้วพี่นะ แล้วก็มี โอ้อยากรู้อันนี้เหมือนกัน อยากรู้อันนี้ อยากรู้อันนี้ เอ่อ โชคอนันต์ อยากรู้อันนี้ เพราะว่าผมไม่รู้สึกว่าจะไม่เคยได้มาเลย แล้วก็ไม่ได้เล่นด้วยรุ่นเนี้ย อันนี้น่าจะเป็นองค์แรกนะ ที่ ที่ได้มา สำหรับเหรียญโชคอนันต์ เพราะว่า เอ่อ ผมเล่นโชคอนันต์น่ะ ผมเล่น โชคเหนือเมฆไง เพราะโชคอนันต์คล้ายๆกับโชคเหนือเมฆก็เลยไม่ได้เอามานะครับ อู้ ผิวสวยนะ รายการเป็นเนื้อทองแดง เอ้ย เนื้อทอง ลำ อู่ คืออะไรอ่ะ ไม่รู้ เนื้อทองลำอู อืม เนี่ยเขาเขียนไว้ใบรายการ เนื้อทองลำอู่ เนี่ย นี่ด้านหลังเป็น แบบนี้นะครับ นี่ต่อคำว่ารวย อันนี้เลขโค้ดหนึ่งหนึ่งศูนย์สามนะลูกพี่นะ หนึ่งหนึ่งศูนย์สาม วัดพระธาตุหมื่นหินนะครับ เนื้อทองลำอู่ ไม่รู้เหมือนกัน อ่า อันนี้เอา เอ่อ สวยดี เอา พันห้าแล้วกัน แล้วก็ลูกอมนี้ จริงๆ หนูอยากแถมให้คนที่ยกนะ นี่ หกหนึ่งหนึ่งสี่ เลขโค้ด ไม่รู้เขา อ่ะ เอาไปเนี่ย ยกนี่เลยนะ พันห้า เอา โคตรถูกเลย ลูกพี่ <laughs> หาไหนนี่ ไม่รู้ อืม เอาไป พันห้า เอ่อ ต่อไปที่ อยากขายก็จะมี อันนี้ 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 คราวที่แล้วรู้สึกจะยังไม่ได้บอกราคานะ ถ้าจำไม่ผิด บารมีสิริจันโท นะครับ เหมือนจะยังไม่ได้บอกราคานะ องค์นี้เป็นเนื้อทองเหลือง จมูกมีรอยนะครับ นี่ นี้หน่อยนะครับ เป็นทองเหลือง ผิวสวยอยู่ นะครับ ไม่ค่อยมีด่างเท่าไหร่ อ่ะ นี่ ตอกหอยตรงนี้ นะครับ แล้วก็เลขโค้ดอยู่ตรงนี้ สี่ห้าหนึ่งหก เอ่อ องค์นี้เอา มีรอยหน่อย เอาพันเก้าลูกพี่ เอาพันเก้าอ่ะ อืม เอาพันเก้าไป แล้วก็องค์นี้เป็นทองฝาบาท ลมดำ เอ้ย นี่ก็มีรอยขีด ขีดหนึ่ง จึ๊กหนึ่ง ตรงนี้ นะครับ ทองฝาบาทลมดำนี่น่าจะแพงกว่านะ ถ้าผมจำไม่ผิด เลขสองศูนย์เจ็ดแปดนะครับผม องค์นี้เอา สองพันสี่ แล้วกัน อืม อันนี้เอา สองพันสี่ ทองฝาบาทลมดำนะครับ มีแบบลงนิดๆหน่อยๆ ก็เอาไป อืม และก็ไปที่ จงเจริญ วันนั้นก็มีคนถามว่าราคาเท่าไหร่ใช่ไหม เอาพัน เอาพันห้าแล้วกัน เพราะว่าผิวสวย เนื้อเบญจโลหะเหมือนกันนะครับ ปัญจโลหะนี่ เอาพันห้านะครับ จงเจริญ ด้านหลังเป็น หนึ่งเก้าสี่ เอ่อ แปดเจ็ดนะครับ ด้านหลังเป็นยันนะครับผม ออกวัดพระธาตุหมื่นหินนะ กฐินนะ รู้สึก นะ อันนี้เอาพันห้านะครับ มี มีอะไรอีกที่เหลือ ถูกๆ อ๋อ เฮงชนะจนเนี่ย เฮงชนะจนวันนั้นบอกราคาไปยัง เนี่ย พันสี่ร้อย ผิวสีออกเขียว ลุ้งเขียว เลขสองศูนย์แปดห้านะครับ ลุ้งเขียวเอาพันสี่ร้อยนะครับ สำหรับเฮงชนะจน อืม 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 เอาพันสี่ เอาพันสี่ แล้วมีอะไรอีกอะ ที่เหลืออยู่ก็ถูกๆก็มีอันนี้แหละ นี่อ่ะ อันนี้เอาพันสองนะครับ สำหรับเลื่อนสมณศักดิ์เนื้อทองแดงนะครับผม นะ เอาพันสองร้อยนะครับ สุดถูก สุดถูก ไป นี่นะลูกพี่ หนึ่งเก้าหนึ่งห้าสี่นะครับ หนึ่งพันสองร้อย สำหรับเลื่อนสมณศักดิ์ผิวไฟนะครับ องค์อื่นก็หมดแล้วมั้ง ก็เหลือพวก อันนี้ก็บอกราคาไปแล้วเนี่ย เท่าไหร่ บอกไปตอนนั้นอะ หนูมั่วไง เอาพันหก เอา มีรอยลานหน่อยนะ ทองฝาบาทนี่รู้สึกจะมีรอยลานเยอะอยู่นะ หมายถึงรุ่นที่เป็นทองฝาบาท แต่ไม่ได้วิ่งถึงข้างหลังนะครับผม โอ้ นี่นี่นี่มีวิ่งถึงข้างหลังหน่อย นี่ เนื้อแข็งหรือไง ทองฝาบาท หรือว่าเนื้อนิ่มเกินตอกแล้วแล้วก็เลยวิ่ง เออ ก็ไม่แน่ เนื้อนิ่มเกินตอกวิ่ง เอาพันห้าเอา แต่ถ้าใครไม่พอใจอยากไปลุ้นเองก็มีนะครับ ซีนเดิมนะ เดี๋ยวค่อยแกะนะครับผม เออ อ่ะ ไป คร่าวๆก็ประมาณนี้สำหรับรุ่นต่างๆมากมายนะฮะ ยังไงก็ฝากเอาไว้ด้วย ใครหาอะไรอยู่ก็ทักมาได้เลยนะฮะ ใครอยากได้ราคาเท่าไหร่ก็ว่ากันนะทุกพี่ คร่าวๆก็เหลือประมาณนี้นะฮะ ยังไงก็ฝากด้วยนะฮะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ น้องที ไปละ ขอบคุณครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
คลิป เสร็จแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะ